กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์ค่ะน้องพิมพ์เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เก่าที่มาบอกเลขน้องพิมพ์เนาะค่ะ เพิ่นกะเข้าค่ะงวดนี้น้องพิมพ์ฝันเห็นอีกแล้วค่ะ ฝันว่าผู้เฒ่าคนเก่าค่ะ มายืนอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ น้องพิมพ์เพิ่นว่าโบกมือใส่เพิ่นเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของน้องพิมพ์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ค่
สวัสดีค่
ค่ะ สวัสดี
ะ
ะน้อง
ค่ะ
สวัสดีค่
พิมพ์
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์เนาะค่ะน้องพิมพ์ว่าน้องพิมพ์ฝันดีงวดบางหันน้องพิมพ์ก็เข้าแบบบ่ได้กลับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แตกบนแตกล่างเนาะน้องพิมพ์เนาะ
56 เนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ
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 5665เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แตกทั้งบนแตกทั้งล่างค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มารอบนี้ได้ยินว่าน้องฝันอีกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าจั่งใดน้องพิมพ์
ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เก่านั่นล่ะค่ะ กับผู้ที่เพิ่นมาบอกหว่างล่าสุดที่ว่าพาไปเมืองของลับนั่นล่ะค่ะ ที่มีเสียงกระซิบมาบอกว่า56นั่นน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
56 56บัดหนูก็กลับหลังแบบว่ากลับหลังสิไปเพิ่นก็ดึงกลับมาคือเก่าเพิ่นก็มาว่าฟังดีดีนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นมาอีกบ่น้องพิมพ์
ค่ะ เพิ่นมาอีกค่ะ มาหว่างมื้อเช้านี่ล่ะค่ะ มาหว่างใกล้สิแจ้งนะค่ะ
อืม
เพิ่นมาหานั่นนะค่ะ มาเล่นนำเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ย่างมาเพิ่นก็ยิ้มหน้าบานมาเลยนะค่ะ
ค่ะ
ยิ้มมาเลยบาดนี้หนูก็เลยว่าอ้าวมาอีกแล้วหนูว่าในความฝันนั่นนะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ก็เป็นผู้เก่าเนาะ
กะ เป็นผู้เก่าผมขาวผู้เก่าก็ใส่เสื้อตัวเก่านั่นล่ะค่ะ ใส่เสื้อสีอัน
อืม
แบบคือของผู้เฒ่าหั่นล่ะค่ะ ผมขาวแต่ว่าสิถามว่าใส่ชุดขาวบ่ก็บ่ใส่ดอกค่ะ
อืม
มาฮอดเพิ่นก็ยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านนะค่ะ
เพิ่นก็แนมหาน้าพิมพ์บ่
แม่นค่ะ ยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
มัน
ค่ะ
น้องพิมพ์ก็บ่ทันได้เว้าได้หยังกับเพิ่นดอกค่ะก็แนมอยู่หั้นล่ะค่ะ
ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังว่าติ
แนม แม่นค่ะแนมว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังก็บ่รู้จักกันดอกค่ะก็คือเคยน้องพิมพ์เคยเว้าล่ะค่ะบ่รู้จักกัน แต่ว่าก็มาหานั่นนะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มายืนยิ้มอยู่หน้าบ้านน้องพิมพ์ก็เลยย่างไปย่างไปประมาณย่างไปหน้าบ้านนะค่ะ
ค่ะ
ย่างไปเพิ่นก็บ่เว้าหยังนำเด้อค่ะเพิ่นก็ยิ้ม
แต่เพิ่นก็แนมเบิ่งซื่อซื่อ
ค่ะ ยิ้มแนมเบิ่งยิ้มอยู่หั้นล่ะค่ะหนูก็เลยว่าเอ้ามาส่ำนี้ก็สิมาบ่เดี๋ยวนี้ในความฝันน่ะนะค่ะ
ค่ะ
มาส่ำนี้ก็สิมาบ่เพิ่นก็ยืนยิ้ม ยิ้ม
แต่ก็บ่ปากแม่นบ่
แต่ก็บ่ปากนำแหมค่ะ
บ่บอกว่าจังได
บ่บอกว่าจั่งใดแล้วก็บ่พาไปไสพร้อมแหมค่ะ
อื
ยืนยิ้มให้กันอยู่หั้นล่ะค่ะอยู่หน้าบ้านนั่นล่ะค่ะ
มค่ะ แต่ก็แนมเบิ่งซื่อซื่อ
แม่นค่ะยืนยิ้มบักโดนหนึ่งเลยค่ะ
ยิ้ม
ในความฝันน่ะ
ค่ะ
เพิ่
อ๋อ
ยื
นเพิ่นได้เอิ้นบ่เอิ้นน้องพิมพ์บ่
น บ่ค่ะบ่เว้านำหนูเว้าว่ายายมาจั่งใดเพิ่นก็บ่เว้านำก็ยืนยิ้ม ยิ้มอยู่หั้นล่ะค่ะ ยายสิพาไปไสเพิ่นก็ยืนยิ้มแหมค่ะ
โอ
เพิ่น เพิ่น้ใส่เสื้อจั่งใดก่อนน้องพิม
เพิ่นใส่เสื้อคือผู้เฒ่าเสื้อหมอฮ่อมผู้เฒ่าแหมค่ะ
อืมชุดเก่าเลยแม่นบ่
อืม
แม่นค่ะชุดเก่าผมขาวคือเก่ายืนยิ้มอยู่หั้นล่ะ ว่าสิไปก็โบกมือซื่อๆค่ะโบกมือจั่งซี้แล้วก็หันหลังให้
โอ
อ๋อ ก็
ซื่อๆ
้
หันหลังให้ก็ย่างหนี
แหมค่ะ แม่นค่ะ
เพิ่นเพิ่นโบกมือให้
แม่นค่ะโบกมือให้จั่งซี้แล้วก็หันหลังแล้วก็ย่างไปเลยค่ะ
อืม
เอ้าหนูก็เลยว่ามาจั่งใดนี่วะในความฝันน่ะมาจั่งใดนี่เพิ่นก็บ่ปากแหมค่ะ เพิ่นก็หันหลังย่างไปแบบบ่สนใจแหมค่ะ
แปลว่ามาปรากฏตัวให้เห็นซื่อซื่อเนาะ
ค่ะ
ในความฝันน่ะนะเพิ่นก็ย่างไป
หรือบ่เพิ่นก็อาจจะมาถามว่าน้องพิมพ์นี่ได้โชคบ่ที่เพิ่นเอาให้เนาะ
แม่นบ่จัก
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
อ้อ
มาเคยมาชุดหนึ่งน่ะก็บ่เว้าจั่งซี้ล่ะค่ะก็บ่เว้าบ่ปากนำจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นได้ยิ้มบ่มาเที่ยว เที่ยวนั้น
มามายิ้มค่ะ ยืมยืนกอดเอิกแล้วก็ยิ้มมาก่อนที่ว่าเคยให้เลขไปนั่นน่ะค่ะ ที่เอาเด็กน้อยมาให้นั่นน่ะ
ค่ะ
เอาลูกมาให้น้องพิมพ์
อ้อเอาลูก
ค่ะ
เนาะ
มาให้เนาะ ตอนนั้นเนาะ
ยืนแล้วก็กอดเอิกซื่อๆแหมค่ะ
ค่ะ
มาแบบบ่ปากบ่เว้าหนูก็แปลกว่าเป็นหยังคือบ่เว้านั่นน่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ในความฝันน่ะ
มาแบบนี้ก็มาแบบเก่า
มาแบบเก่าค่ะ มาแบบบ่ยิ้ม
แบบยิ้ม
มาแบบยิ้มแต่ว่าแฮ่งบ่ปากบ่เว้านะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนสิกลับก็โบกมือให้ซื่อๆนะค่ะ
โบกมือบ๊ายบายจั่ง
ค่ะ
โบกมือบ๊ายบายจั่งซี้ซื่อๆค่ะปกติซื่อๆเลยค่ะ
ซี้เลย โอ้ ค่ะ
หรือว่าเพิ่นบอกเลขถูกเนาะแบบว่าเพิ่น
ค่ะ
โบกมือพร้อม
ก็อาจจะอยากมาถามข่าวน้องพิมก็เป็นไปได้เดะว่าถูกบ่
ค่ะ
ค่ะ
ได้โชคบ่จั่งซี้เนาะน้องพิมเนาะ
ค่ะ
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 ค่ะ เพราะว่าสุดก็สุดเก่าเนาะ
ค่ะ แต่ว่าน้องพิมพ์นี่แตกมาสามงวดซ้อนแล้วเนาะ
แม่นค่ะสามงวด
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะน้องพิมพ์เนาะค่ะ
ซ้อนแล้วค่ะ ค่ะงวดว่าหั้นน้องพิมพ์ก็ได้หมดสามตัวหมดเทิงบนเทิงล่างอีกเด้อค่ะ
โอ๊ย
ค่ะ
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 ได้เทิงแบบว่าเบิ่งจาก FC ล่ะล่ะค่ะ
ได้จักใบน่ะ
ค่ะ
ได้จักใบน้องพิมพ์
ได้สองใบค่ะได้หกหกได้หกหกอันเนี้ยอันห้านั่นล่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ โอ
ค่ะ
FC เพิ่นก็ตีแม่นทั้งเพิ่นเนาะ
๊ย
แม่นค่ะ ก็ไปเบิ่งจากช่องแต่ละช่องของแอดนี่ล่ะค่ะ ว่าเขาแปลกันจั่งใดนั่นนะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ก็สำคัญเพราะว่ามาแล้วก็บายบายเนาะโบกมือ
โบกมือให้ตอนกลับเนาะ
โบกมือ
ค่ะ
ให้ตอนกลับ
ให้ซื่อๆค่ะ ก่อนกลับบ่ได้
มามายิ้ม
ค่ะ
สิกลับก็โบกมือให้พร้อม
ก็กลับเอาซื่อๆโบกมือให้ซื่อๆแล้วก็กลับไปนั่นนะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องพิมพ์สิตีเป็นตัวเลขตัวใดเที่ยวเพิ่นมาให้นี่
เที่ยวนี้บ่ค่ะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าก็สิอาจเป็นเก้ามั้งค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเฒ่าเนาะ
ค่ะ ผู้เฒ่าเก้าก็สิ
เพิ่นโบกมือก็คิดว่า
ห้า แม่นค่ะก็สิว่าห้านี่ล่ะค่ะ
อื ม
ห้าศูนย์นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเมืองทรงก็สิประมาณผู้เสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นเป็นผีเดะ
ค่ะ
เพิ่นบ่เป็นคนค่ะ
แม่นค่ะบ่แม่นคนดอกค่ะ คิดว่าเพราะว่าบ่เห็นอาจสิเป็นเก้าห้าศูนย์ก็
หรือว่าเอาไปตัดเล่นเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะเอาไปตัดเล่นเป็นสองตัวก็ได้ค่ะ
ค่ะเอาไปเป็นแนวทางค่ะ
อาจสิเป็นเก้าศูนย์หรือว่าอันนี้นะค่ะหกศูนย์ก็ได้นะค่ะ
ไปตัดเล่นเบิ่งค่ะ ค่ะ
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 ค่ะเก้าศูนย์หกศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
หันหัวลงลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ก็ตัดเลนค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ว่าก็อาจจะเกี่ยวกับเรือนน้องพิมก็ได้เดะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นยืนแนมเบิ่งเรือนเนาะ
แม่น
ค่ะ
บ้าน
ค่ะ
เพิ่นยืน
เลขที่ตัวใดน้องพิม
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะ
อ๋อเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นยืนอยู่หน้าบ้านเดะเนาะ
ค่ะ ยืนอยู่หน้าบ้านบ่เข้าไปเด้อค่ะ มาซุใดก็บ่เห็นเข้าไปหาจักเทื่อเด้อค่ะ
อื
สิแม่นแบบคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันเราบ่เอิ้นก็เราบ่ได้ตอบรับก็อาจสิเข้าเรือนเราบ่ได้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ม แม่นค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่เว้าบ่คุยเนาะ
ค่ะ บ่ปากบ่เว้าบ่คุยแต่ว่ายิ้มให้ซื่อซื่อแหมค่ะ
อืม ก็บ่แน่เดะเนาะเลขเนาะ
ค่ะ
เที่ยวนี้เนาะ
ค่ะ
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 เผื่อผู้ใดอยากถาม
เพราะว่า
อั่น อายุก็อายุยี่สิบสี่ปีเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ ค่ะ อายุน้องพิมพ์ 24 ปีเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์ก็มีส่ำนี้เนาะ
ค่ะจั่งมาติดตาม
ค่ะ
อั่น งวด
ในโค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ค่ะ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ ตัวเลขของน้องพิมพ์ค่ะเก้าห้าศูนย์ค่ะน้องพิมพ์เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าคนเก่าเนาะค่ะ มายืนอยู่หน้าบ้านค่ะ โบกมือ bye bye น้องพิมพ์เนาะค่ะน้องพิมพ์ตีเป็นตัวเลขเก้าห้าศูนย์ค่ะ ผู้เฒ่าเก่ามือหาตายศูนย์เนาะค่ะเก้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ค่ะหกศูนย์น้องพิมพ์เพิ่นกันไหวเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของน้องพิมพ์หนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะ วันที่สิบหกตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเราไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกะมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำด้วยด้วยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของน้องพิมพ์น้อค่ะ สวัสดีค่ะ